สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆน้าๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับ กับคอนเซปต์ใหม่ของช่องนะครับ ถ้าเหนือเมฆรู้โลกต้องรู้นะครับ คือผมนะฮะจะไปสรรหาเทคนิคและวิธีการนะฮะในการตกปลา ไม่ว่าจะเป็นสูตรเหยื่อนะฮะ ชุดสายหน้าในการตกชิงหลิว สปิว หน้าดิน หรือสวายสวายแข่งนะครับ ผมก็จะมานำเสนอไว้ในช่องนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะก็สืบเนื่องมาจากมีน้องๆนะฮะได้คอมเมนต์เข้ามาในช่อง YouTube ของผมนะครับ ว่า นะครับเวลาตกเนี่ยปลาเล็กเข้ากวนควรทำอย่างไร วิธีการหลบปลาเล็กควรทำอย่างไรนะฮะการตกน้ำลึก น้ำไหลควรตกอย่างไรนะฮะวันนี้ก็จะมาไขข้อสงสัยให้น้องๆนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอชุดการตกชิงหลิวนะฮะแบบไม้ตายหนักตะกั่ววิ่งนะครับอ่าข้อดีของอ่าไม้ตายหนักตะกั่ววิ่งนะฮะข้อดีข้อที่หนึ่งนะสามารถหลบปลาเล็กได้ค่อนข้างดีนะฮะเนื่องจากตัวตะกั่วมันหนักทำให้มันลงถึงพื้นได้ไวนะครับอ่าพวกปลาเล็กเนี่ยเวลาอาหารมันตกถึงพื้นเนี่ยมันมีการแตกตัวปลาเล็กมันก็จะมาโฉบกินตรงที่แตกตัวนะส่วนเหยื่อหลักของเราเนี่ยจะลงถึงพื้นได้ไวแล้วก็หลบปลาเล็กนะครับนี่ข้อดีข้อที่หนึ่งนะข้อดีข้อที่สองนะครับก็สำหรับหมายน้ำลึกเนี่ยถ้าเราไปตกแบบไม้ตายเบาหรือว่า balance เนี่ยกว่าเหยื่อมันจะลงถึงพื้นเนี่ย ถ้าสมมติน้ำลึกสักสามเมตรสี่เมตรที่ไม่เกินระยะคันนะไม่เกินระยะคันชิงหลิวนะ เวลาเราตกเป็นแบบไม้ตายเบาเนี่ยอาหารมันจะค่อยๆละลายลงนะฮะพอถึงพื้นปุ๊บเนี่ยอาหารมันจะ อาจจะไม่ติดตะขอเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า มันน้ำมันลึกนะกว่าเหยื่อมันจะลงถึงพื้นนะฮะมันลงถึงถึงพื้นช้าทำให้เหยื่อมันแตกตัวออกไปก่อนนะครับการ ตกไม้ตายหนักเนี่ยเหยื่อมันจะลงถึงพื้นได้ไวนะครับทำให้เหยื่อหลักของเราเนี่ยไปกองอยู่กับพื้นได้ค่อนข้างไวนะครับข้อดีข้อที่สามนะฮะในการ ทำให้ตะกั่วมันวิ่งเนี่ย เวลาปลามันเข้ากินอ่ะมันจะไม่ค่อยระแวงนะฮะลดการระแวงของปลานะครับเนื่องจากตัวตะกั่วเนี่ยเวลาลงถึงพื้นปุ๊บเนี่ย เราทำให้มันสายมันวิ่งเนี่ยเท่ากับตัวตะกั่วเนี่ยน้ำหนักตัวตะกั่วเนี่ยมันหายไปเลยนะครับเพราะว่าสายมันจะวิ่งได้นะฮะตะกั่วมันวิ่งได้อ่าข้อดีข้อที่สี่นะฮะเหมาะสำหรับการตกหมายน้ำไหลได้ด้วยนะครับหมายน้ำไหลที่ไหลไม่แรงมากนะครับไหลไม่แรงมากก็ตกได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดู วิธีการขึ้นชุดสายหน้ากันแล้วก็ วิธีการตั้งทุ่นนะครับจะมีวิธีการตั้งทุ่นง่ายๆนะฮะเพียงแค่สองขั้นตอนสามารถตกจริงได้เลยนะครับแล้วก็ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับสินค้าของทางช่องนะครับ นี่ฮะหัวเชื้อชิปเหนือเมฆนะครับสร้างกลิ่นที่แตกต่างให้กับเหยื่อของท่านนะครับ สามารถผสมกับไฮเกรดได้ทุกค่ายทุกยี่ห้อนะครับ ตกหน้าดินก็ตกได้นะฮะผสมลำขนมปังแล้วก็หัวเชื้อชิปนะตกหน้าดินได้นะครับตกลอยปลาจีนตกได้นะครับสำหรับไหมสวายแข่งผมก็ใช้ตัวนี้นะฮะในการตกนะครับแล้วก็สินค้าตัวใหม่ของทางช่องนะนี่ฮะไฮเกรดเหนือเมฆนะอ่าตัวนี้นะฮะสองตัวนี้นะครับพร้อมวางจำหน่ายแล้วนะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะฮะสนับสนุนสินค้าของทางช่องด้วยนะครับถือว่าอ่าเป็นการอุดหนุนแล้วก็เป็นกำลังใจนะฮะให้ผมนะฮะในการที่จะทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมนะฮะเรื่อยๆนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับตัวนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดู เทคนิคและวิธีการขึ้นชุดสายหน้ากันนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขึ้นชุดสายหน้ากันนะครับก็วันนี้ผมจะใช้คันระยะ สองเจ็ด นะเพื่อให้เวลาซูมทุ่นจะได้เห็นชัดๆนะครับ ก็วิธีการขึ้นชุดสายหน้านะสายจากปลายคันนะครับจะมาเจอ stop line ตัวบนสองตัวนะครับนะ stop line ตัวบนสองตัวนะครับมีหน้าที่ mark ระดับน้ำนะครับตัวนี้นะแล้วก็ที่เสียบทุ่นตัวทุ่นนะครับตัวทุ่นวันนี้ผมใช้เป็นทุ่น balance ไม้ตายทั่วไปนะครับขนาด เจ็ดมิลนะครับห้าเซนนะเก้าข้อสีหางกลวงนะครับอ่าแล้วก็จะมาเจอตัว stop line ตัวล่างสองตัวนะครับตัวนี้ก็เอาไว้เวลาเราวัดปลาแรงๆนะครับมันจะได้ไม่เคลื่อนนะใส่ไว้สองตัวนะครับถ้าเราใส่ตัวเดียวเนี่ยเวลาเราวัดแรงๆเนี่ยตัว stop line มันชอบเลื่อนนะครับก็ใส่ไว้สองตัวนะครับ ก็ มาถึงชุดตะกั่วนะชุดตะกั่วเนี่ยผมจะมี stop line ตัวบนหนึ่งตัวนะครับท่อพันตะกั่วนะอ่านี่แหละทำให้มันวิ่งนะเราจะใส่ท่อพันตะกั่วไว้นะครับแล้วก็ stop line ปิดตัวล่างหนึ่งตัวนะ อ่าแล้วก็มาเจอตัวลูกหมุนตัวเล็กสุดนะฮะหนึ่งตัวนะฮะชิ่งหน้าใส่เข้าไปเลยนะวันนี้ผมใส่อ่าสิบห้าเซนนะครับตะขอผมใช้เบอร์หนึ่งนะ อ่าการที่จะทำให้มันวิ่งนะเราแค่อ่า อ่าเอาตัว stop line ตัวบนนะฮะที่ที่อยู่บนตัวตะกั่วนะขึ้นวันนี้ผมจะให้มันวิ่งสักสิบห้าเซนพอนะฮะไม่ต้องวิ่งเยอะนะนะฮะ นี่ให้มันวิ่งแค่นี้ก็พอนะครับอ่าประมาณนี้นะครับชุดสายหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งทุ่นกันนะครับจะมีวิธีการตั้งทุ่นง่ายๆนะฮะแค่สองขั้นตอนสามารถตกจริงได้เลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งทุ่นนะฮะขั้นตอนที่หนึ่งนะก็จะเป็นการชั่งทุ่นกับตัวตะกั่วนะครับโดยการที่เราจะใส่ชิ่งหน้าเข้าไปเลยนะครับรวมทั้งตะขอนะแล้วก็รูด line stopper นะฮะมาใกล้ๆกับตัวตะกั่วนะ อ่าเราจะทำการโยนลงน้ำนะใส่เป็นตะกั่วหนักเลยนะครับให้ตัวตะกั่วหนักชุดนี้ดึงตัวทุ่นแบบจมจมวุบลงไปเลยนะครับอ่าจมวุบลงไปเลยนะโดยการรูด line stopper มาใกล้ๆกับตัวตะกั่วนะ ก็โยนลงน้ำเลยนะครับ อ่าให้ตัวตะกั่วดึงตัวทุ่นจมวุบลงไปเลยนะครับจมวุบลงไปเลยนะเป็นตะกั่วหนักนะอ่าเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่าขั้นตอนที่หนึ่งนะชั่งทุ่นกับตะกั่วนะฮะ เราจะใส่เป็นตะกั่วหนักนะอ่าให้ดึงตัวทุ่นจมวุบอย่างนี้เลยนะครับ นี่ นะฮะ ถือว่าใช้ได้นะฮะถือว่าใช้ได้ อ่าขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะจบลงไปนะครับก็จะเป็นการชั่งทุ่นกับตัวตะกั่วนะเราจะให้ตะกั่วหนักชุดนี้ดึงตัวทุ่นจมวุบลงไปเลยนะครับโอเคนะครับมาถึงขั้นตอนที่สองนะครับขั้นตอนที่สองก็จะเป็นการหาระดับน้ำจุดตกนะครับโดยการ ลูด line stopper ขึ้นไปเลยนะฮะเพื่อหาระดับน้ำจุดตกนะ วันนี้ผมจะให้ตัวทุ่นมันโผล่ขึ้นมาสัก สี่ข้อสีนะ อ่าตะกั่วมันเป็นตะกั่วหนักอยู่แล้วนะฮะตะกั่วมันจะนอนพื้นนะเราจะให้ตัวทุ่นโผล่ขึ้นมาสี่ข้อสีนะครับ โดยการหลุด line stopper ขึ้นไปเลยนะฮะ อ่าแล้วก็โยนลงน้ำเลยนะครับ โยนลงน้ำเลยนะเราจะไม่โยนสุดสายนะครับถ้าโยนสุดสายเนี่ยมันเป็นตะกั่วหนักนะมันจะกลายเป็นตกรั้งนะครับอ่าตัว สายหน้าเนี่ยมาหาตัวทุ่นเนี่ยมันจะไม่ดิ่งในระนาบเก้าสิบองศานะมันจะเอียงๆหน่อยนะครับเพราะว่าตะกั่วมันเป็นตะกั่วหนักนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่โยนสุดสายนะครับ ถ้าการโยนสุดสายเป็นร้อยเราจะโยนแค่ประมาณสักเก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็พอนะครับ อ่าอย่าโยนสุดสายนะโยนสุดสายเป็นลังแน่นอนนะครับอ่าให้ตัวทุ่นโผล่ขึ้นมาสี่ข้อสีนะครับ กดสายให้จม อ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆดูนะอ่ามาถึงขั้นตอนที่สองนะครับก็หาระดับน้ำจุดตกนะครับก็เราจะโยนไปจุดที่เราจะตกจริงเลยนะครับ แต่ไม่โยนสุดสายนะครับอ่าวันนี้ผมจะตั้งไว้สักสี่ข้อสีแล้วกันนะฮะอ่าตั้งไว้สี่ข้อสีนะฮะ อ่าให้มีอาการการยกตัวสักห้าข้อสีนะครับอ่าประมาณนี้อ่าประมาณนี้ก็ถือว่าอ่าตกจริงได้เลยนะครับอ่าให้ตัวทุ่นมันตั้งไว้สักสี่ข้อสีก่อนนะครับอ่าแต่บางครั้งอ่ะเวลาเราตกจริงเนี่ยตัวทุ่นมันอาจจะโผล่ขึ้นมาห้าข้อสีหกข้อสีหรือว่าจมขึ้นมาเหลือสองข้อสีสามข้อสีอันนี้ก็ยังตกได้นะเพราะว่า ระดับน้ำพื้นบ่อมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็การที่เราจะรู้ได้อย่างไรว่า มันเป็นไม้ตายแบบเก้าสิบองศาก็ง่ายๆครับเพื่อนๆแค่ยื่นคันเบ็ดไปข้างหน้านะถ้าตัวทุ่นมันไม่โผล่ขึ้นแสดงว่าตัวหน้าเป็นไม้ตายแบบเก้าสิบองศาละแต่ถ้าเพื่อนๆยื่นคันเบ็ดไปด้านหน้าแล้วก็ตัวทุ่นมันค่อยๆยกตัวขึ้นแสดงว่ามันเป็นลังอยู่นะครับเป็นลังตะกั่วนะเพราะฉะนั้นอย่าโยนสุดสายนะครับ โอเคนะครับก็ วิธีการตั้งทุ่นก็มีสองขั้นตอนแค่นี้นะฮะก็สามารถตกจริงได้เลยนะครับมาดูวิธีการผสมเหยื่อของผมนะครับกับตัวหัวเชื้อชิปเหนือเมฆนะครับ อ่าก็จะเป็นตัวนี้นะฮะไฮเกรดเหนือเมฆนะก็ใส่เข้าไปเลยนะวันนี้ตกเล่นก็ผมจะผสมไม่เยอะนะครับ อัตราส่วนนะครับ ตัวไฮเกรดเหนือเมฆเนี่ย ถุงหนึ่งมันครึ่งกิโลนะถ้าเพื่อนๆใช้ครึ่งกิโลเนี่ยก็ผสมหัวเชื้อชิปสัก หนึ่งกำมือนะฮะหัวเชื้อชิปหนึ่งกำมือนะแต่วันนี้ผม ตกเล่นนะตกเล่นตกไม่เยอะนะครับก็ สักครึ่งถุงนะแล้วผมก็จะใส่ หัวเชื้อชิปสัก ครึ่งกำมือนะฮะครึ่งกำมือเพราะว่าตัวนี้กลิ่นค่อนข้างแรงนะครับกลิ่นค่อนข้างแรงนะ อ่าโดยการ ใส่หัวเชื้อชิปเข้าไปนะครับ เสร็จปุ๊บก็ขยำขยำให้เข้ากันนะ อ่ากลิ่นมันจะสร้างความแตกต่างเลยนะครับแล้วก็ตัวหัวเชื้อชิปเนี่ยมันมีความมันนะครับทำให้เหยื่อแตกตัวได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าความมันนะฮะโดนน้ำปุ๊บก็แตกตัวนะฮะก็วันนี้ผมจะผสมเป็นผงนะผงนิ่มๆนะครับผงนิ่มๆนะ โดยการใส่น้ำเข้าไป น้ำเข้าไปนะ ก็คนคนคนนะครับ พอให้จับจีบได้นะเพื่อนๆอย่านวดนะครับถ้านวดแล้วมันจะเหนียวทันทีนะมันจะมันจะเหนียวนะเพราะฉะนั้นคนๆนะครับค่อยๆคนๆนะถ้าจับดูมันยังแข็งๆก็ใส่น้ำเข้าไปเพิ่มอีก ใส่น้ำเพิ่มนะแล้วก็เขย่าเขย่านะครับอย่านวดนะอย่านวดนะ อย่านวดนะอ่าประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาตกจริงกันเลยครับ ก็เทคนิคการใส่เหยื่อนะผมจะใส่เป็นแบบจับจีบนะวันนี้ตกเป็นแบบจับจีบนะก็นำอาหารมานิดนึงนะครับก็ ใส่เหยื่อเข้าไปนะครับก็กดจับจีบ ปึ๊บ อ่าประมาณนี้ก็สามารถตกได้เลยครับ ตัวเหยื่อมันก็จะค่อยๆละลายนะครับการตกไม้ตายหนักนะถ้าเป็นน้ำลึกอ่ะเพื่อนๆใส่เหยื่อให้ใหญ่หน่อยนะครับกว่าเพราะว่าเหยื่อกว่าเหยื่อมันจะถึงพื้นเนี่ยมันจะเหลือแค่ก้อนนิดเดียวนะครับก็ตัวเนี้ยมันก็จะละลายนะครับเป็นถ้าเป็นถ้ามีฝูงปลาเล็กเนี่ยปลาเล็กมันก็จะเข้าโฉบเหยื่อที่มันแตกตัวนะครับแล้วก็ส่วนเหยื่อหลักเราเนี่ยก็จะลงถึงพื้นนะครับได้ไวขึ้นเป็นเทคนิคการหลบปลาเล็กนะครับ นะครับโยนไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาอาการตัวทุ่นกันนะครับว่าควรวัดจังหวะไหนไม่ควรวัดจังหวะไหนนะครับ อ่าเรามาตกจริงกันเลยครับ ก็โยนเหยื่อนะฮะไม่โยนสุดสายนะโยนตรงจุดที่เราตั้งระดับน้ำครั้งแรกนะครับ อ่า กดสายให้จมนะฮะนะฮะตัวทุ่นยกขึ้นแล้วครับสี่ข้อสีตามสูตรนะครับ อ่ามีอาการตอกแล้วนะฮะ อาการตอกแล้วนะรอจังหวะที่กระชับที่สุดนะฮะสามถึงสี่ข้อสีขึ้นไปนะครับ อ่าถ้าตอกจมค้างๆแบบนี้นะฮะ ก็วัดครับ อ่านี่ฮะมีตัวนะครับ อ่า อ๋อเต็มปากครับเต็มปากปลาไซส์สวยด้วยนะ ไซส์สวยด้วย โยนลงไปเลยครับ แต่ไม่โยนสุดสายนะครับ ก็กดสายให้จมนะ แล้วก็รอนะครับ มีอาการเลยครับ โอ้โห ปลาบ่อนี้ฮะ เข้ากินไวมากฮะ มีอาการเลยนะ ลงปุ๊บมีอาการเลยนะครับ อ่า มีอาการตอกๆนะ มีอาการยกนะ ยกแบบนี้ผมยังจะไม่วัดนะครับ ยังจะไม่วัดนะ ถือว่ายังไม่ขาดนะ อย่างนี้ไม่วัดนะ อ่า จังหวะนี้ครับ วัดเลย อืม เนี่ยฮะ เต็มปากแน่นอนครับ โอ้โห ยกเหยื่อฮะ ยกเหยื่อแล้วก็วูบจมนะครับ อ่า จังหวะการยกเนี่ย ผมจะ อ่า ยกถึงขั้นนอนเลยนะ ผมถึงจะวัดนะครับ เพราะว่ามันเป็นตะกั่ววิ่งนะครับ มันเป็นตะกั่ววิ่งอยู่นะ อ่า นะฮะ เต็มปากครับ เต็มปาก นี่ฮะ เต็มปากครับ ก็โยนไปตรงที่เราตั้งระดับน้ำเลยนะครับ แต่ไม่โยนสุดสายเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดสายให้จมนะฮะ ทุกอย่างมีผลนะ เกี่ยวกับอาการทุ่นนะครับ กดสายให้จมนะฮะ สีข้อสีตามสูตรครับ มีอาการตอกๆแล้วฮะ เราจะเน้นการวัดที่กระชับที่สุดนะครับ สามข้อสีขึ้นไปนะฮะ หรือว่าวูบจมไปเลยนะ อ่า อย่างนี้ปลาก็เข้ากวนอยู่นะ อ่า สาย สายก็กำลังวิ่งอยู่นะ อ่า อาจจะลองวัดก็ได้ครับ นี่ฮะ โดนแล้วครับ อือหือ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ครับ น่าจะ น่าจะมีโลนะ ตัวนี้ หนักๆนะ หนักๆ เต็มปากครับ เต็มปากนะ ปลาไซส์ใหญ่ด้วยนะฮะ ไซส์เป็นโลครับตัวนี้ อืม ตัวนี้ใหญ่ครับ ไซส์โลนะ ไซส์โลครับ เต็มปากครับ อืม ตัวนี้ฮะ ไซส์สวยๆครับ ตัวไซส์เป็นโลครับ เป็นโลตัวนี้ อ่า ดูนะฮะ เต็มปากนะครับ อ่า ปากบนนะฮะ ปากบน ไซส์สวยๆนะ ไซส์โล มาลองกันอีกทีครับ ก็โยนไปตรงจุดที่เราตั้งระดับน้ำนะฮะ แต่ไม่โยนสุดสายนะครับ แล้วก็กดสายให้จมนะฮะ ทุกอย่างมีผลนะ อ่า สีก็สีตามสูตรครับ อ่า เริ่มมีอาการแล้วนะ มีอาการแล้วนะ อ่า ตอก อ่า อย่างนี้ยังไม่กระชับนะ ผมจะรอให้มันกระชับกว่านี้ อ่า แบบนี้ครับ ไม่รอดครับ เต็มเต็มครับ เต็มเต็ม ตัวนี้ อ่า ไซส์ นี่ ประมาณเจ็ดขีดนะ หกขีดเจ็ดขีดนะ ก็พอได้อยู่ครับ เต็มปากนะ เต็มปาก เต็มปากเหมือนเดิมครับ อืม อ่า ไซส์สวยครับ ไซส์สวย เต็มปากครับ เต็มปากเหมือนเดิมครับ อ่า เพื่อนอย่างเงี้ย เต็มปากครับ
เต็มปากครับ เต็มปากครับปากบน ทำสูตรติดนิดเดียวฮะติดมิลนะติดนิดเดียว
ครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปอาการตัวทุ่นกันนะครับก็วันนี้ผมตั้งไว้ที่สี่ข้อสีนะครับอาการตัวทุ่นที่เห็นชัดเจนนะก็จะเป็นการวูบจมนะครับลักษณะการวูบจมสามข้อสีแบบนี้แบบจมแบบกระชับนะวูบอย่างเงี้ยวัดมีตัวชัวร์แน่นอนนะฮะหรือว่าค่อยๆวูบจมวูบอย่างนี้วัดมีตัวชัวร์แน่นอนนะครับก็อาการก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนอาการการยกเหยื่อเนี่ย แทบจะไม่มีนะครับเนื่องด้วยฮะตัวตะกั่วมันเป็นตะกั่วหนักนะแล้วก็เป็นตะกั่ววิ่งด้วยนะครับเวลาปลามันคาบแบบจะยกเหยื่อนะตัวตะกั่วมันมันล้างเป็นสมออยู่นะครับถ้ามันยกเหยื่อปุ๊บเนี่ยสายมันวิ่งอ่ะพอสายมันวิ่งทำให้ตัวทุ่นมันจมมากกว่านะครับเพราะว่าเราไม่ได้ล็อกตัวตะกั่วไว้นะครับแต่ถ้าเป็นตะกั่วล็อกเนี่ยถ้ามันยกเหยื่อเนี่ยตัวทุ่นมันจะโผล่ขึ้นนะครับแต่เป็นตะกั่ววิ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอาการการจมนะครับส่วนอาการการเดินเนี่ย ก็แทบจะไม่มีเหมือนกันนะครับเนื่องด้วยตัวตะกั่วมันเป็นตะกั่ววิ่งอยู่นะฮะถ้ามันคาบเดินมาด้านซ้ายหรือว่าด้านขวานะตัวตะกั่วมันลังไว้นะครับทำให้สายมันวิ่งพอสายวิ่งปุ๊บทุ่นจะมีอาการจมมากกว่านะครับก็การวัดปลาเนี่ยเราจะเน้นที่อาการ วูบจม กระชับ สองถึงสาม ข้อสีชิงจังหวะวัดได้เลยนะฮะหรือว่าค่อยๆวูบจมอย่างนี้วัดได้เลยนะครับก็อาการหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับก็หวังว่านะฮะคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับนักตกปลาหน้าใหม่ๆไม่มากก็น้อยนะน้องๆเพื่อนๆก็ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับในการตกปลานะเหมาะสำหรับหมายน้ำลึกนะฮะหมายที่มีปลาเล็กเข้ากวนนะครับแล้วก็ หมายน้ำไหลนะครับก็สามารถตกได้นะครับ ตะกั่ววิ่งนี่ก็ข้อดีของมันก็คือลดการระแวงของปลานะครับเพราะว่าเวลาตะกั่วนอนพื้นปุ๊บเนี่ย เป็นตะกั่ววิ่งเนี่ยปลามันเข้ากินเนี่ย น้ำหนักตัวตะกั่วมันหายไปแน่นอนนะฮะเพราะว่าตะกั่วมันนอนพื้นนะ ตะกั่วมันนอนพื้นปุ๊บปลากินมันก็จะไม่ระแวงเพราะว่าน้ำหนักตะกั่วมันหายไปฮะเพราะว่าสายหน้าสายสายหลักเรามันวิ่งอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับครับผมทางช่องนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับนักตกปลาหน้าใหม่ๆไม่มากก็น้อยเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับแล้วก็ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาในช่อง YouTube ของผมได้นะครับเกี่ยวกับปัญหาในการตกปลาของเพื่อนๆนะฮะหรือว่าอยากให้ผมทำชุดสายหน้าในการตกปลาในลักษณะแบบไหนเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับหัวเชื้อชิปเหนือเมฆนะครับกับไฮเกรดเหนือเมฆนะฮะตัวนี้สร้างความแตกต่างให้กลิ่นของเหยื่อนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับสินค้าของทางช่องนะก็ถือว่าเป็นการอุดหนุนนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะให้ผมทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆรับชมต่อไปนะครับก็สุดท้ายนี้นะฮะก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะฮะบ่อตกปลาชมวิวดอยนะครับก็เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับในการถ่ายทำนะก็ถ้าเพื่อนๆมีเวลาว่างก็แวะเข้ามาเที่ยวได้นะครับบ่อนี้เปิดทุกวันนะครับก็นำโดยเฮียหยูนะครับเจ้าของบ่อเป็นคนใจดีมากๆนะครับก็บ่อนี้มีทั้งเกมตกสวายตกชิงหลิวตกสปิวนะครับนำปลากลับบ้านได้ด้วยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็แวะเข้ามาเที่ยวได้นะฮะแล้วก็ยังมีโฮมสเตย์อีกนะครับก็สุดท้ายนี้นะฮะก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ